Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เจอหน้าครูเอ็กซ์ก็เจอกันในวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิชาเทคโนโลยีการออกแบบเทคโนโลยีชั้นม .สาม นะครับ สวัสดีด้วยกับเด็กๆที่เข้ามาเวียนมา โอ้แสงแสง <laughs> มีวูบวูบวาบบ้างนะครับ ก็ วันนี้คงจะเข้าสู่ตัวชี้วัดตัวสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกัน นะครับ เด็กๆว่าแล้วก็มาดูกันซิว่าตัวชี้วัดตัวสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวิชาเทคโนโลยีเทอมแรกนี้กับการออกแบบเทคโนโลยีคืออะไร ไปดูกันเลยดีกว่า นะครับ อืม เรามาเรียนกันในเรื่องของการสร้างชิ้นงานด้วยกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ซึ่งตัวชี้วัดที่เราจะเจอในวันนี้นะครับ นี่เลยทางไหนทางนี้ โอ้นี่นี่นิ้วมือไหนเนี่ย <laughs> มันกลับด้านนะครับเวลาถ่ายรูปนะครับ ก็ ใช้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือกลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ให้ถูกต้องตามลักษณะของงานและปลอดภัยเพื่อ แก้ปัญหาเว็บอ่าหรือพัฒนางาน ก็เป็นตัวชี้วัดสุดท้ายแหละที่เราจะได้เรียนกัน แต่ตัวชี้วัดเนี้ย เยอะ นะใช้คำว่าเยอะเป็นเรื่องที่เยอะเพราะว่า นอกจากพวกเราจะต้อง รู้และเข้าใจแล้วเนี่ย คงจะต้องเกิดทักษะกับมันด้วยแล้ว เราเรียนผ่านรูปแบบออนไลน์แบบนี้เนี่ยคำว่าทักษะเนี่ย คงจะยากนะครับ แต่ก็ครูก็คงจะพยายามอย่างน้อยๆเนี่ย ครูเคยบอกว่าเวลาเรียนกับครูเนี่ยนะครับ พยายามจำให้ได้ว่าเรื่องนี้มันมี เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว นะครับ เราสามารถที่จะไปสืบค้นต่อในอ่า Google ใน อ่าอะไรต่างๆได้อีกนะครับ ก็อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับไปเป็นว่า เรียนเพื่อรู้ไปก่อนนะช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องทักษะคงจะต้องประสบการณ์ใครประสบการณ์มันบางคนเนี่ยก็ จะบอกว่าเก่งนะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยผู้ปกครองอยู่ที่บ้านในการทำงานตรงจุดนี้อยู่แล้ว บางคนก็ถือได้ว่า แทบไม่ต้องเรียนเลยนะแต่บางคนเนี่ยไม่เคยจับเลย อันนี้ก็ต้องรู้นะครับ เพื่อไปสืบค้นต่อได้ ไปกันต่อครับกับอ่าในเรื่องของไฟฟ้าที่ครูสอนพวกเราไปในสัปดาห์ที่แล้วคุยเกริ่นกันไปว่าไฟฟ้าเนี่ยเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะครับต่างๆ แล้วก็วิธีการต่างๆ ก็ได้พูดคร่าวๆไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูลึกในเรื่องของไฟฟ้ากันนะฮะรูปแบบของไฟฟ้าอ่าคร่าวๆที่เขาต้องการให้เรารู้ก็คือเรื่องของไฟฟ้ากระแสตรงไฟฟ้ากระแสสลับหน้าตาเป็นยังไงใช้ยังไงนะครับทีนี้เรามาดูลึกกันเลยนะในสัปดาห์นี้เริ่มกันเลยนะครับขอรู้พื้นฐานเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าครับวงจรไฟฟ้าเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะวงจรไฟฟ้าประกอบไปด้วยอะไร สิ่งที่ประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยครับ มี อิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอนอ่าสามตัวนี้นะครับสามตัวนี้มีพระเอกอยู่หนึ่งตัวนั่นก็คืออิเล็กตรอนนะตัวนี้เรียกว่าโครงสร้างของอะตอม นะครับ อิเล็กตรอนเนี่ยยิ่งเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับก็แสดงว่ามันมันมีสถานะของการนำไฟฟ้าได้ดี นะครับเนี่ยมีอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนอยู่ด้วยกันครับตัวอิเล็กตรอนจะโคจรรอบ นะครับรอบ ตัวนิวเคลียสอ่าเรารู้ว่าคร่าวนะครับตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมีโครงสร้างของอะตอมเป็นอย่างไรก็ดูง่ายนะครับก็ เครื่องหมายลบตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายคำว่าอิเล็กตรอนนะฮะอิเล็กตรอนก็จะใช้เครื่องหมายเป็นขีดลบนะครับ ตัว P ก็คือโปรตอนนะครับ นิวตรอนนะครับก็เป็นลักษณะของโครงสร้างของทองแดง นะครับดังนั้นถ้ายิ่งมีอิเล็กตรอนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะก็จะตัว สารตัวนั้นเนี่ยก็จะมีสถานะของการนำไฟฟ้าได้ดีนะครับ มาดูไฟฟ้าเคลื่อนที่ได้อย่างไรครับ นะครับเขามีสูตรเขามีสูตรอยู่นะ E ก็คือแรงดันไฟฟ้าหน่วยเป็นโวลต์นะครับ W นะครับงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้านะครับมีหน่วยเป็น จูลนะครับ แล้วก็ Q ขนาดของประจุไฟฟ้ามีหน่วยเป็นคูลอมป์นะครับก็จะใช้สูตรในการคำนวณนะ E เท่ากับ W หารด้วย Q หรือ E เท่ากับจูล หารด้วยคูลอมป์นะครับตัวตัว W ตัวนี้นะครับ กระแสไฟฟ้าคืออะไรครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็คือการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนอิสระสักคนนี้ที่ครูให้ดูครูบอกแล้วว่าถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนตัวได้นะก็จะมีการไหลของกระแสไฟฟ้า นะครับ I นะสูตร I เท่ากับกระแสไฟฟ้าครับมีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ Q เท่ากับประจุไฟฟ้าครับมีหน่วยเป็นคูลอมป์แล้วก็ T ครับคือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีก็จะใช้สูตรนี้ในการคำนวณ นะครับ ตัวนำและฉนวนไฟฟ้าแตกต่างกันอย่างไร ตัวนำไฟฟ้านะครับก็คือวัสดุใดก็แล้วแต่ที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ นะครับวิธีการลองง่ายๆก็เอาไปเสียบปลั๊กไฟแล้วก็เอามือแตะดูนะครับถ้าไฟดูดแสดงว่าตัวนั้นนำไฟฟ้าเอาไหม <laughs> คงไม่ได้นะครับอันตรายเกินไปนะครับฉนวนไฟฟ้าก็คือ ทิ่มปลั๊กไฟไปปุ๊บแล้วเอามือจับแล้วไฟไม่ดูดเรา <laughs> นะอธิบายกันง่ายๆแบบนี้นะครับเอาไปแบบเร็วๆเพราะวันนี้หลายสไลด์อยู่นะครับความต้านทานตัวนำไฟฟ้าแตกต่างกันอย่างไรนะ ตัวต้านทานไฟฟ้าเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ มีการไหลของอิเล็กตรอนอิสระเนี่ยน้อยนะครับมีพออิเล็กตรอนอิสระไหลน้อยเนี่ยกระแสไฟฟ้าก็ ผ่าผ่านได้น้อยนะตัวนำไฟฟ้านี่ก็คือตัวที่ยอมให้ อิเล็กตรอนเนี่ยมีการไหลได้มากนะครับยิ่งไหลได้มากก็คือมีกระแสไฟฟ้ามากนะครับยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้มาก นะครับ ปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการความต้านทานไฟฟ้าของตัวนำไฟฟ้านะครับอย่างแรกเลยครับเรื่องของความยาว ความยาว นะครับเรื่องของความกว้าง ของตัว พื้นที่นะตัวต้านทานนะครับแล้วก็ต่อไปครับเรื่องของ ความยาวความอ้วนทุกอย่างมีคุณยังมีมีผลหมดมีผลหมดเอาง่ายๆถ้านึกภาพก็เหมือนกับน้ำนะครับผ่านท่อนะครับน้ำเนี่ย ถ้า ผ่านท่อยิ่งเล็ก แรงดันน้ำยิ่ง ออกไปท่อปลายสายยางเนี่ยก็จะแรงถูกไหมครับก็จะแรงแต่ ไฟฟ้าไม่เหมือนกับประปานะไม่เหมือนกับน้ำนะครับ แรงที่ไปเสียดสีอยู่ในสายไฟเนี่ยยิ่งน้อย นะยิ่งยิ่งกระแสไฟฟ้าเอ่อตัวท่อยิ่งเล็กเนี่ย น้ำอ่ะมันจะเย็นถูกไหมครับแต่ว่าไฟฟ้าก็คำว่าไฟก็คือร้อนดังนั้นเวลาที่เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเราใช้สายไฟเล็กเกินไปแล้วไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกินกระแสไฟฟ้ามากๆสิ่งที่ตามมาคือเราลองไปจับสายไฟดูหรือ หนักๆเลยก็คือสายไฟเส้นนั้นเนี่ยเกิดการลุกไหม้ได้เลยนะครับอันนั้นก็ ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าความต้านทานไฟฟ้าอันนั้นเวลาเลือกใช้สายไฟฟ้าก็ต้องเลือกสายที่ ขนาดใหญ่เพียงพอต่อการไหลของ ไฟฟ้าของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับ กระแสวงจรไฟฟ้าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับวงจรไฟฟ้าเนี่ยจริงๆเนี่ยมีพระเอกอยู่สามตัวนะมีแรงดันไฟฟ้าครับมีกระแสไฟฟ้าแล้วก็ ตัวต้านทานไฟฟ้าสามตัว นะครับมีสามตัวไฟฟ้าซึ่ง ตัวพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีศัพท์อีกหนึ่งคำก็คือโหลด โหลดก็คือภาระของไฟฟ้านะครับยกอย่างเช่น เราต่อหลอดไฟ หลอดไฟก็คือโหลดครับต่อหลอดไฟก็คือโหลดสายไฟคือตัวนำไฟฟ้า นะครับแหล่งจ่ายไฟก็คือตัวตัวปลั๊กไฟตัวอะไรเนี่ยออกจากแหล่งจ่ายไฟออกไปนะครับหรือเป็นแบตเตอรี่นะครับต่อหลอดไฟหนึ่งหลอดก็ จากสายไฟ ซึ่งเป็นตัวนำไฟฟ้าไปอย่างโหลดก็คือตัวหลอดไฟนะครับแล้วย้อนกลับมาสู่ขั้วลบของแบตเตอรี่ก็คือตัวนำไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นะครับ ต่อไปครับแรงดันไฟฟ้าคืออะไรนะครับเคยอธิบายไปว่าตัวแรงดันไฟฟ้ามันก็คือ ค่าความต่างศักย์อ่าไปไปใหญ่เลยคราวนี้อ่ะนะครับยิ่งแรงดันไฟฟ้าสูง มันก็สามารถจะไปได้ไกลอ่าเหมือนแรงดันน้ำอ่ะยิ่งแรงดันน้ำสูง ไฟฟ้าก็ไปได้ไกลเอกตัวแรงดันน้ำก็ไปได้ไกลไฟฟ้าเป็นไงครับยิ่งแรงดันไฟฟ้าสูงมันก็ยิ่งไปได้ไกล นะครับสูตร อี ไอ อาร์ สามอย่างนี้เป็นเรื่องของกฎของกฎของโอห์ม นะครับเอ๊ะเขาคือใครกฎของโอห์มเนี่ย นะครับกฎของโอห์มเนี่ย คือจอร์จไซมอนโอห์มนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันได้ทำการทดลองเกี่ยวกับคุณสมบัติของไฟฟ้าว่ามันมีอยู่สามตัวพระเอกคือสามตัวเนี่ยมีกระแสไฟฟ้ามีค่าความต้านทานนะครับมีเรื่องของแรงดันไฟฟ้าสามตัวนี้ในวงจรไฟฟ้าทุกวงจร จะมีพระเอกสามตัวนี้อยู่ในนั้นนะครับ จะไม่ขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเลย จะอยู่มีครบถ้ามีอยู่สองจะต้องมีสาม นะครับต้องมีอยู่ด้วยกันครบ นะครับ จอร์จไซมอนโอห์มค้นพบอะไรบ้างครับจอร์จไซมอนโอห์มค้นพบในวงจรไฟฟ้าใดๆเนี่ยก็ต้องมีกระแสไฟฟ้าแปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้าแล้วก็แปรผกผันกับความต้านทานไฟฟ้า นะครับสูตร อี ไอ อาร์ นั่นเองนะครับ E คือแรงดันไฟครับ นะครับ I คือกระแส R คือค่าความต้านทาน นะครับ อ่า นะครับกระแสไฟฟ้าเราแทนสัญลักษณ์ด้วย I นะครับมีหน่วยเป็นแอมแปร์ อ่า แรงดันไฟฟ้าเราแทนสัญลักษณ์ด้วย E นะครับมีหน่วยเป็น โวลต์ นะครับแล้วก็ความต้านทานไฟฟ้าครับแทนสัญลักษณ์ว่า R นะครับหน่วยเป็นโอห์มนะครับโอเมก้านั่นเอง นะครับ ต่อไปครับ จากกฎของโอห์มครับ I เท่ากับ E คูณด้วยหนึ่งส่วน R หรือ I เท่ากับ E หารด้วย R นั่นแหละนะครับต่อไป จะหาค่ากระแสไฟฟ้า ไฟฟ้าและความต้านทานได้อย่างไรนะครับก็พิสูจน์ง่ายๆนะครับ I เท่ากับ V ส่วน R V ในที่นี้ก็คือตัว E นะครับ I เท่ากับ V ส่วน R นะครับ E ก็คือ I คูณ R นะครับ I คูณ R E ก็คือโวลต์นะครับ V กับ E ที่นี้คือตัวเดียวกันนะครับ E เท่ากับ I คูณ R R เท่ากับ E ส่วน I E ส่วน I ตัวนี้ผิดนะครับ ตัวนี้ผิดนะครับ ก็เป็นสูตรเอาง่ายๆดู ตัวนี้ผิดนะครับตัวล่างผิดนะฮะ อ่าทีนี้วิธีการดูง่ายๆเลยนะครับ ว่าจะดูยังไงเราจะหาค่าอะไรครับ หาค่า I หาค่า I แล้วก็เอามือไปปิดตัว I ไว้ครับอ่าเราจะเหลือตัว E กับตัว R ไว้นะครับ I เท่ากับ E ส่วน R นะครับถ้าจะหาค่า E เอามือปิด E ครับ ก็จะได้ I คูณด้วย R นะครับ ถ้าหาค่า R ก็ E หารด้วย I นะก็จะเป็นสูตรสามเหลี่ยมทำไม เอ๊ะเขาจะต้องวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม นี่คือเทคนิคในการ ดูในการนำไปใช้นะครับ นี่เขาก็ทดลอง หาค่ากระแสให้ดูนะครับ I เท่ากับ E ส่วน R จริงหรือไม่นะครับเขาก็ I เท่ากับ E ส่วน R แล้วก็ลองคำนวณสูตรให้เราดูนะครับ I เท่ากับ สิบ หารด้วย หนึ่งพัน โอห์ม นะครับ ค่า I เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แอมป์ อ่า ครับ สูตรต่อไปการทำต่อไป E เท่ากับ I คูณ R ดูว่าค่าแรงดันจะมีค่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เอา I ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณด้วย R เข้าไป นะครับ ค่าที่ได้ออกมานะครับก็เท่ากับเท่ากับ สิบ นะครับ ก็จะเท่ากับ สิบ E เท่ากับ I คูณ R มาครับ ต่อไปครับ E ส่วน I จริงหรือไม่ อ่า E R เท่ากับ E ส่วน I หรือไม่ เขาก็เอาสูตรตรงนี้คำนวณไปคำนวณมาให้เราดู นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ดูต่อไป แสดงความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าแรงดันอันเมื่อสักครู่บอกเทคนิคในการดูไอสามเหลี่ยมกฎของโอห์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตไปเลยกำลังไฟฟ้าคืออะไรครับ P ก็คือกำลังไฟฟ้า เราจะเคยได้ยินคำว่าวัตต์นะวัตต์ นะครับ วัตต์ในที่นี้ก็คือ ที่ใช้ไฟฟ้าซึ่งนี้ใช้ ไฟฟ้ากี่วัตต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน การไฟฟ้าเขาก็จะเอากำลังวัตต์ตรงนี้ ไปคำนวณออกมาเป็นค่าไฟคิดพวกเรานั่นเองนะครับ ก็คือความสามารถในการทำงานทางไฟฟ้าของโหลดไฟฟ้าต่อเวลา นะครับต่อเวลามาดูครับกำหนดให้ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ นะครับ W คือพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นจูลนะครับ T คือเวลามีหน่วยเป็น วินาทีนะครับ เวลาจะหาค่ากำลังไฟฟ้าเขาก็จะใช้กำลังไฟฟ้าเท่ากับพลังงานไฟฟ้าหารด้วยเวลาตามสูตรนี้เลยนะครับไปยาวๆนะครับสามารถหาค่ากำลังไฟฟ้าได้จากสมการใดได้อีกนะครับ P ครับ I กำลังสองคูณ R นะครับ P ที่นี้คือค่ากำลังวัตต์ I คือค่ากระแสครับ R คือค่าความต้านทานนั่นเอง นะครับอ่า E เท่ากับ E กำลังสอง E คือค่าแรงดันนะครับหารด้วย R นะครับ จากสมการของกฎของโอห์มนั่นเองนะครับเขาก็มาพิสูจน์สูตรให้พวกเราได้ดูนะครับ ทั้งสองสูตรเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ให้เราได้ดูกัน ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของวัตต์มิเตอร์นะครับสามารถวาดวงจรได้อย่างนี้นะครับก็จะเป็นรูปลักษณะนี้สามขานะครับวาดเป็นโหลดไฟฟ้าเองลงมา ครับ พลังงานไฟฟ้าคืออะไรครับพลังงานก็คือ ดับเบิลยู คือพลังงานไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้ากำหนดให้ W คือพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นจูลเป็นวัตต์ต่อวินาทีวัตต์ต่อชั่วโมงกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงหรือหน่วยสิ่งที่เราจะได้ยินเป็นประจำก็คือ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเพราะตัวนี้แหละที่การไฟฟ้าเขาจะเอาไปใช้ในการคำนวณ นะครับ P คือกำลังไฟฟ้าครับมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ T คือค่าเวลานะครับ เขาก็จะนำมาใช้ในการคำนวณทีนี้มาดูแบตเตอรี่ ชนิด เซลล์แห้งนะครับ มือถือโทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันติดตัวตลอดเวลานะครับ พวกนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่นะมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะครับมันแตกต่างกันอย่างไร นะเซลล์มาดูเรื่องของเซลล์เรียกว่าเซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้าก็คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเช่นถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ เซลล์ไฟฟ้ามีกี่ชนิดครับแบ่งออกมีสองชนิดนะครับเป็นเซลล์ไฟฟ้าแบบปฐมภูมิกับเซลล์ไฟฟ้าแบบทุติยภูมินะครับเซลล์ไฟฟ้าแบบปฐมภูมิก็คือเซลล์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วไม่สามารถคืนสภาพเดิมได้ นะครับเป็นไฟฟ้าแล้วก็คือเป็นไฟฟ้าเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ มีกี่ชนิดครับ ก็แบบแรกเป็นน้ำยาอิเล็กโทรไลต์นะครับก็มีแท่งโลหะเสียบเข้าไปแล้วก็ป้อนน้ำยาเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปทำปฏิกิริยากันด้านในนะอิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่จากขั้วบวกไปหาขั้วลบและเกิดการไหล ของตัวอิเล็กตรอนด้านใน นะครับ อีกเซลล์นะครับชนิดสังกะสีกับถ่านอันนี้ก็จะอยู่ในไหนครับเคยเอาถ่านมาทุบเล่นไหมนะถ่าน เอ เอ ถ่านไฟฉายเนี่ยข้างในก็จะไปออกมาเป็นลักษณะของเป็นถ่านดำๆนะครับตรงแกนกลางจะเป็นม้วนสังกะสีอยู่ในตัวนี้นะครับก็ สัญลักษณ์ด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าอังคาไลแมงกานีสนะครับก็ด้านในก็จะเป็นเรื่องของแมงกานีสถ่านชนิดกระดุมนะครับถ่านแบบลิเธียมนะครับอ่า เซลล์แบบทุติยภูมิอ่ะคืออะไรหมายถึงเซลล์ไฟฟ้าที่มีทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงพลังงานเคมีเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วสามารถนำกลับคืนเป็นสภาพเดิมได้ นะครับมีกี่ชนิดครับก็ แบบตะกั่ว นะครับเป็นเป็นเป็นแท่งตะกั่วก็มีแบบนิกเกิลแคดเมียมแบบนิกเกิลเมทัลไฮโดรนะครับซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายเลย นะเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ในการเขียนจะเป็นขีดสั้นกับขีดยาวลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ เครื่องหมายลูกศรนี่เป็นทิศทางการของแรงไฟฟ้าก็คือมันจะไปบวกไปสู่ขั้วลบ นะครับก็จะวิ่งจากบวกออกไปแล้วก็วนเข้ามานะครับถ้าวงจรไฟฟ้าลักษณะนี้ถ้ายังไม่ครบวงจรมันก็จะไม่มีการไหลของไฟฟ้าอิเล็กตรอนก็จะหมุนไม่ได้เมื่ออิเล็กตรอนหมุนไม่ได้ก็ วงจรไม่ทำงาน นะครับไปลักษณะของเซลล์ไฟฟ้าก็จะมีหลายรูปแบบนะครับก็คือ เป็นสี่เหลี่ยมบ้างเป็นวงกลมทรงกระบอกบ้างก็แล้วแต่จะเอาไปเอาแบบในการใช้งาน นะครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยถ้าเราต่อลักษณะนี้เนี่ยแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับถ้ามันบวกไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ ลบไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับเรียงต่อกันอย่างนี้เนี่ยก็มีการไหลของแรงดันไฟฟ้าก็จะเสริมแรงกัน นะแรงดันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับสังเกตว่าเวลาเราใส่ถ่าน ในไฟไฟฉายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าใส่ยิ่งถ่านยิ่งก้อนเยอะนะครับก็แสดงว่า ไฟฉายตัวนั้นน่ะก็จะแรง นะครับแต่ถ้าเราใส่ถ่านผิดใส่กลับด้านหัวท้ายของถ่านกลับผิดเนี่ย ถ่านก็จะไม่ติดไฟฉายก็จะไม่ติดใช่ไหมครับนี่ก็เป็นลักษณะของทิศทางของแรงดันที่มันหักล้างกัน นะครับดังนั้นบวกต้องต่อลบก็จะเป็นเป็นขั้วบวกต่อขั้วลบขั้วบวกต่อขั้วลบแต่ถ้าเมื่อไหร่เอาขั้วบวกต่อขั้วบวกหรือขั้วลบต่อขั้วลบ ก็เขาเรียกว่าเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าที่มันหักล้างกันมันก็จะไม่ทำงานนั่นเอง นะครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานแบบนี้ต่อได้ไหมครับได้ครับบวกไปด้วยกันลบไปด้วยกัน นะครับบวกไปด้วยกันลบไปด้วยกันแบบนี้ต่อได้แต่แรงดันจะเท่าเดิม นะถ้า อี หนึ่ง เท่ากับสองโวลต์สองอ่าแต่ละเซลล์เนี่ยเท่ากับสองโวลต์สองโวลต์สอง สองโวลต์เวลาที่เรามาวัดที่ปลายขั้วเนี่ยก็จะเท่ากับสองโวลต์ครับแต่สิ่งที่ได้เพิ่มมา กระแส กระแสจะได้เพิ่ม นะครับแต่ถ้าเกิดมีการต่อกับขั้วลักษณะนี้ ถูกไหมครับอะไรเกิดขึ้น ระเบิดนะครับต้องต่อแบบนี้ระเบิดนะเพราะว่ามันจากเดิมเนี่ยทีนี้มันจะเสริมแรงกันจากตัวแบตเตอรี่เองจะกลายเป็นโหลด นะครับ อ่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมมันก็จะใช้ หลายๆอย่างนะต้องการที่จะเพิ่ม กระแส ต้องการที่จะเพิ่มแรงดันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ อย่างไรนะครับ บางครั้งเนี่ยเราใช้แบตเตอรี่จากถ่านก้อนถ่านก้อนแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆเนี่ยนะแล้วเราต้องการที่ต้องการ แรงดันมากขึ้น เราก็ต้องต่อเป็นอนุกรม แต่เราต้องการให้มันมีกระแสมากขึ้น เราก็ต่อแบบขนาน นะครับ ต่ออนุกรมคือแบบไหน ต่ออนุกรมคือต่อเป็นแถวยาวเป็นรถไฟครับ ต่อขนานคืออะไร ต่อคือต่อขนานขนานคือเอามาตั้งตั้งเรีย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 งขนานไปคู่กันนะครับ จะได้เข้าใจ นะครับอ่า ก็มีลักษณะอย่างนี้นะครับอ่าแบบนี้เนี่ยก็มีการหักล้างกันไฟที่นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ สังเกตไหม เส้นนี้ก็จะวิ่งไปทางนี้ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปทางนี้ ก็จะไม่ไม่ไม่มีไฟเกิดขึ้น แต่ถ้าเราต่อแบบนี้ไปทิศทางเดียวกันหมดแบบนี้ ไฟทั้งหมดก็จะมีขนาด แรงดันเท่ากันกระแสเพิ่มมากขึ้น นะครับ ครูขอข้ามในเรื่องของแบตเตอรี่ไปเลยกันอ่ะดึงมาตรงนี้นิดนึงนะครับ หนึ่งแอมป์หนึ่งแอมป์นะครับหกโวลต์วัดตรงนี้ก็จะได้หกโวลต์ครับ แต่กระแสไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นก็คือเป็นสองแอมป์ นะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าต่อได้กี่วิธีครับ สรุปต่อได้สามวิธี แบบขนาน แบบอนุกรม แบบผสม นะครับตอนต่อตัวต้านทานไฟฟ้าต่อได้กี่วิธีครับ ต่อได้สามวิธี แบบขนาน แบบอนุกรม แล้วก็แบบผสมนะครับ ทีนี้มาดูความหมายของตัวต้านทานก่อนที่จะไปดูเรื่องของการต่อนะครับ ตัวต้านทานคืออะไร คำว่าตัวต้านทานเนี่ยมัน มันคืออะไรก็แล้วแต่ครับ ที่ต่อเข้าไปในวงจรไฟฟ้าแล้วทำให้กระแสไฟฟ้านั้น โหลดลง ลดลง นะครับ หรือมี มีอุปสรรคอ่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับหรือมีอุปสรรคทำให้มัน มันหายไปอ่ะกระแสไฟฟ้ามันหายไปอย่างเช่น ท่อน้ำอ่าท่อน้ำ พูดถึงไฟฟ้าก็ต้องพูดถึงประปานะครับ เราต่อท่อขนาดใหญ่มาเลย ส่งน้ำมาจาก อ่าจากการประปาส่วนภูมิภาคอ่าต่อแทงสูงๆนะส่งมาถึงปุ๊บเขาก็ผ่านหน้าบ้านเราเนี่ยเป็นท่อใหญ่ๆเลย นะครับ ปรากฏว่าบ้านเราเนี่ยอยู่หลังสุดท้ายของหมู่บ้าน นะครับ ปรากฏว่าทุกบ้านเขาเปิดน้ำใช้หมดเลยครับ นั้นน้ำที่ดังนั้นนะ น้ำที่ได้เรามาก่อนจะถึงบ้านเราเนี่ยเป็นไงครับ อ่าแรงดันน้ำมันน้อยลง แรงดันน้ำมันจะน้อยลงสาเหตุเพราะทุกบ้านเขาเปิดหมดเลย ดังนั้นแรงดันน้ำก็ถูกเฉลี่ยออกไป ก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวต้านทานก็คล้ายๆกันก็คืออ่าทุกบ้านมีโหลดอ่ามีตัวตัวต้านทาน ต่อเข้าไว้ดังนั้นไฟก็มาถึงบ้านเราก็น้อยลงนะบางบ้านก็น่าจะเข้าใจในเรื่องของไฟตกนะครับเอ๊ะบ้านฉันอยู่ปลายสายของชาวบ้านเขาเลย พอตกกลางคืนสักสองทุ่มสามทุ่มช่วงใช้ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดอาการไฟตกไฟกระพริบบ้างอะไรบ้างนะครับวัดไฟให้ช่างมาวัดไฟแล้วเหลือแค่ร้อยสิบโวลต์บ้างอะไรบ้างอันนี้นะก็คือทุกบ้านใช้ไฟหมดครับแล้วก็เหลือไฟมาถึงบ้านเราเนี่ย น้อยนั่นเองก็คล้ายๆกับน้ำเช่นเดียวกัน นะครับทีนี้การต่อของจองจองไฟฟ้าอ่าวงจรเรื่องของตัวต้านทานไฟฟ้าเนี่ยแบบอนุกรมก็คล้ายๆกันครับ นี่ต่อเป็นรถไฟ นะครับตัวต้านทานต่อเป็นรถไฟไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับต้นปลายจนต้นชนปลายต้นชนปลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ตัวต้านทานเนี่ยถ้าต่อลักษณะนี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะ เอาไปใช้งานแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวดูก่อน อันนี้แบบขนานนะครับ ก็จะต่อ ง่ายๆก็ แบบนี้ มีจุดร่วมของขั้วอันเดียวกันคือแบบขนานนะครับดูแล้วทุกอยังไม่งงนะครับ จุดร่วมของแต่ละตัวอยู่จุดเดียวกันเอาง่ายๆก็คือเป็นแบบขนานนั่นเอง นะครับ ไม่ใช่หัวต่อหางอ่าแบบนี้นะฮะเห็นไหมถ้าเป็นวงจรไฟฟ้าต่อคนละจุดก็จริงครับ แต่ว่าสุดแล้วก็คือทุกขั้วมารวมกันนะครับ อย่าไปงงนะจุด A ต่อจุด A จุด B ต่อจุด B นั่นเอง นะครับ แต่ถ้าเป็น อนุกรมแต่ถ้าเป็นอนุกรมอนุกรมเนี่ยก็คือ ต่อเป็นแบบ รถไฟนะหัวต่อหางหัวต่อหางไปต่อต้นไปต่อต้นไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้แบบ อันนี้แบบ นะครับ อันนี้แบบเป็นแบบต่อแบบขนานเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นแบบผสมมันก็คือมีทั้ง ขนานและอนุกรมอยู่ด้วยกันนั่นเองนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นแบบผสมนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาก็จะไปคำนวณนะหาค่าความต้านทานกันนะถ้าเราต่อแบบอนุกรมเนี่ยค่าความต้านทานมันจะเพิ่มมากขึ้นพูดง่ายๆมาถึงปุ๊บเจอตัวหนึ่งแล้ว หายไปแล้วตัวที่สองหายไปอีกสามหายไปอีกอันนั้น ค่าความต้านทานมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าตัวนี้ครับแรงดันไฟฟ้าวิ่งมาเลย มันก็จะถูกหารไปไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะใช้สูตร อ่าหนึ่งส่วน ว่าไปนะตามสูตรนี้เลยนะครับอ่าดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ค่า อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่งส่วน สองนะ อาร์ ที กับ อาร์ เอ็น ส่วน N